แค่นี้ปะ หกหกหกหมดเลยเนี่ยหกแล้ว หนูลูก หนูหนูหนูลูกมา มึงทำกล่องขาใหญ่ขนาดนี้ทำเหี้ยอะไร ดูเลย กูจะโกรธมาก ถ้าพี่เขาไม่ซักถุงเท้าให้กู ว่าแต่ไฟห้องเปิดไงวะซัก โอ้โห ถุงเท้าอยู่ที่เดิม เฮ้ยเขาซักให้เก่งจริงด้วย กูจะร้องว่ะโอเค พี่ต้องเริ่มที่ตรงไหนวะ ทุกคนดูนี่ เราจะมาทำไปทีละ step พร้อมๆกัน นี่ คือพี่อ่ะ เอาทุกอย่างยัดใส่ลงไปในนี้ ถูกปะแยกผ้าก่อนอันดับแรก แยกผ้าแปลว่าอะไรอ่ะ ถ้าพี่ไม่แยกผ้าก็รวมได้ เสื้อขาว ใครเข้ามาวะ Who that อ๋อ โอเค แยกสี ซักขาวแยก โอเค พี่ไม่มีเสื้อขาวเลยครับ ที่ใส่มา นั่นก็คือ ถ้าไม่มีเสื้อขาวก็คือยัดลงไปได้เลยฮะ โอเค ถุงเท้าด้วยใช่ ถุงเท้าก็ได้ ถูกปะทุกอย่างโยนลงไปลงหมดเลยได้ใช่ปะหรือว่าต้องแยกแบบว่าออกมาก่อนวะ ไอ้เหี้ยใครเขาตากกางเกงไว้บนนั้นวะ ไอ้เหี้ยนี่ของใครก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่พี่กับเก่งด้วย เออ มีแค่นี้แหละ อ่ะทุกคนดู ก็คือพี่ปาทุกอย่างลงไปเลยนะ แบบว่า เนี่ย ถูกปะถุงเท้าด้วยใช่ ถุงเท้าที่เหม็นเหี้ยๆพี่ไม่กลับด้านก่อนซักเหรอ อ่ะ นี่ไง นี่ไง โถ่เอ้ยน้อง โยนได้เลยไม่ต้องกลับหรอกเหรอ แล้วเดี๋ยวค่อยมากลับเอาจังหวะสองเหรอ เอ้ยแต่ทุกอันมันก็กลับหมดแล้วนะ เอ้ยเสื้อผ้ากูก็น้อยนะเนี่ยเอาจริงเนี่ย เอ้ยถุงเท้าเนี่ยถุงเท้าเน่าๆก็คือใส่ลงไปด้วยเลยถูกปะ ใส่ไปหมดเลย มีเครื่องอบครับ งั้นใส่ลงไปเลย ยัดแม่งลงไปให้หมด อ่ะ ลงไปหมดแล้ว ทำไงต่อ ใส่น้ำยาซัก อันนี้นี่ใช่ไหม <laughs> อันนี้ใช่ป่าวะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้คือน้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้ไง อ๋อ นี่ไง แล้วทำไงวะ ช่องเหรอ ไหนช่องวะ นี่เหรอ เทเลยเยอะแค่ไหน ผ้าขนาดนี้ผงขนาดไหน พูนพูน หมดทั้งอันที่ตักมา โอเคค่ะ แล้วน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ใส่เหรอ โอ้ย ใส่พอดีสีฟ้า โอเค แบบนี้ ผงเนี่ยเยอะไปเปล่า ตักออกไหม โอ้ยเฮียตักยังไงให้ออกอะ ตักออกไม่ได้แล้ว หก หก หกหมดเลยเนี่ย หกแล้ว ลง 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 ลงหมดเลย ทำ หนูลูก หนู หนู หนูลูก มัน เออ เฮ้ยเฮีย แล้ว แล้วไงต่อ ปิด เขาบอกว่า ชอน ชอน จอน ชอน วอน จงจัด เอาไอ้เฮียหมุนสิ เฮ้ย เออ เฮ้ยมันหมุนช้าไปกูช่วยมันหมุนได้ปะวะ โอ้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เครื่องแรงอยู่เครื่องแรงอยู่ เอ้า เฮ้ยทำไมมีเสียงด้วยน้องๆ อ๋อ เฮ้ย work work ไปได้แล้ว รอดละ รอไปหนึ่งชั่วโมง โอเค ดูไหมว่าทำไมเรามีเซ็นเซอร์จับโจร กระเป๋าสองใบ อีกหนึ่งใบ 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 เต็ม ไม่ต้องเดิน อ๋อ พี่น้ำ ผมซื้ออันนี้มาเนี่ย ไม่รู้ถูกหรือเปล่า นี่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  มันมีขนมสำหรับเด็กเล่นกล้ามเยอะไหม มันก็มีนะครับ แต่อันเนี้ยไม่ใช่ละหนึ่ง พี่เอานมมากี่กล่อง ไม่ ไม่ ไม่ได้เอามาเยอะครับผม ไม่เยอะไม่เยอะ แค่หมดร้าน เอาของที่ไม่ดีมาด้วย ห้าสิบสามกรัม สองร้อยเจ็ดสิบสี่ แคล อืม อืม มาชิตะแปลว่าอร่อย อืม พี่ไม่ล้างเหรอ ไม่เป็นไรครับ ถ้าจิตใจเราสะอาด สตรอเบอรี่ก็สะอาด ดูนี่ มันให้กูแบกกล่องขนาดนี้ ขนาดนี้ มึงทำกล่องขายใหญ่ขนาดนี้ทำเหี้ยอะไร มึงทำทำไมเนี่ย มีหลอดนี้หลอดหนึ่ง แต่มันใส่ชั้นวางรองเท้ามาให้กูเนี่ย เก่ารัดแปลว่าอร่อย โปรตีนบาร์อันที่หนึ่ง โปรตีนบาร์อันที่สอง โปรตีนบาร์อันที่สาม โปรตีนบาร์อันที่สี่ มีนี่ด้วย ใช้ให้คุ้มครับ แค่นี้ปะ ปกติเขาทากันแค่นี้ปะ มันช่วยอะไรวะ กูซื้อมาทำไมเนี่ย อันนี้เป็นครีม และอันนี้เป็นอะไรอ่ะ นี่ก็ครีม เป็นครีมหลอด กับเป็นครีมกระปุก มันควรจะทำให้หน้าเรารู้สึกยังไงวะ แบบตอนตื่นมา หน้าเราแบบชุ่มชื่นเหรอ ทาคอจะได้ไม่แก่ เอาแล้วไม่บอก โพโดชิลซองไซโด ไซดา โพโดชิลซองไซดา โพโดคือ grape องุ่น ชิลซองคือแบรนด์ ไซเดอร์คือโซดา อย่า อย่าแกะ อย่าแกะ โอ้ เอา อันนี้นี่ไม่มีแล้วนะครับทุกคน ที่ไทยนี่เขาปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้ว ขายดีจัด แต่อันนี้คือ the best ของพี่เลย มันหน้าตาอย่างนี้เหรอ แล้วพี่ทำไงต่อ ก็คือหยิบทั้งหมด หุย แจม หอมเชย ทุกคน พี่ก็เอาทั้งหมดมาใส่ในนี้ แล้วทำไงต่อ ดึงออกมาปัดฝุ่น โอ้โห ไอ้เหี้ยฝุ่นเต็มห้อง เกลี่ยผ้าอย่าให้มันเป็นก้อน อย่าให้มันเป็นก้อน อึ๊บ อึ๊บ Yeah, let's go.
ดูเลย ห้องน้ำไอสัตว์
เฮ้ยตะกร้าหายอะเสื้อ
ตะกร้าเฮียอะไรอยู่หลังหลังโน่น
เออวะ
เป็นอย่างเงี้ยทั้งวัน กูเหนื่อยว่ะกูนอนดีกว่าเฮีย มันตะกร้าอันเบอร์เริ่มเลยอะตรงที่แม่งถอดรองเท้าอะเฮียมันไม่เห็นด้วยซ้ำอะ ดูท่านั่งไรกระดูก ท่านั่งไรกระดูกมัน สบายจัด